สวัสดีครับ อยู่กับผม Airwavy วันนี้ครับผมก็จะมาสอนใช้ imovie เบื้องต้นนะครับ เป็น EP แรกเลยที่ผมสอนใช้ imovie นะครับท่านผู้ชม ก็คือวันนี้ก็จะมาสอนการใช้เมนูต่างๆนะครับ หรือว่าทำความรู้จักกับเมนูต่างๆของ imovie นั่นเองนะครับท่านผู้ชม imovie เป็นโปรแกรมที่ใช้ง่ายนะฮะใช้ง่ายมาก แล้วก็ฟรีนะฮะฟรีสำหรับ iPhone iPad iPod และ Mac นะครับ หรือว่า Ecosystem ของ Apple ทุกรุ่นเลยนะครับยกเว้น Apple Watch นะฮะท่านผู้ชม โอเคก็ imovie เป็นแอปที่ดีเสถียรฟรีนะฮะไม่กินแรมเยอะ render เร็วนะท่านผู้ชม จะมีหลายคนอาจจะจับตามอง imovie อยู่ก็เป็นได้นะครับท่านผู้ชม โอเค วันนี้ก็จะมา สอนใช้ imovie นะฮะเป็น EP ที่ 1ทำความรู้จักกับเมนูต่างๆนะครับ คลิปนี้ขอ 200 ไลค์นะครับ โอ้เยอะไป 50 ไลค์พอ คลิปนี้ขอ 50 ไลค์ครับ เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปอ๋ออย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดตัวอย่างหน้าจอดีไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชอบช่วยแชร์ ถ้าใช่ช่วยแชร์ไปด้วยนะครับ เพื่อกระจายสาระความรู้ดีๆของ imovie กันต่อไปนะ โอเค ก็วันนี้ผมจะมาสอนในการใช้ imovie กันเลยนะ โอเค เราไปดูกันเลยนะครับท่านผู้ชมที่การใช้ imovie มีง่ายๆนะครับท่านผู้ชมก็คือให้ท่านผู้ชมไปโหลดแอปก่อน ไปโหลดแอปก่อนแอป App Store นะฮะโหลดจาก App Store เลยพิมพ์ว่า imovie ก็สามารถเข้าใช้ imovie ได้แล้วนะครับรอ ไฟล์ขนาดไฟล์ก็ประมาณกิกกว่านะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับท่านผู้ชมเราไป search กันพร้อมๆกันเลยนะครับ imovie นะฮะเป็นแอปของ Apple นะฮะท่านผู้ชมนะฮะ นี่ฮะมีให้อัปเดตด้วย แล้วก็อัปเดตไปก่อนนะ โอเค เราไปดูก่อนนะฮะโอ้ยไม่ต้องอัปเดตหรอกเสียเวลาโอเคครับ เรามาดูกันเลยว่าไฟล์เรามันกินไปกี่กิก ไฟล์กินไป 618 เมกนะฮะ 618.2 เมกก็ค่อนข้าง กึ่งใหญ่กึ่งเล็กนะฮะไม่ใหญ่มากนะท่านผู้ชมประมาณนี้ โอเค เราไปดูถ้าสมมุติโหลดเสร็จแล้วมันก็จะขึ้น ที่หน้าจอ Home หรือว่า iOS 14 ขึ้นไปก็จะขึ้นในแอป Library ด้วย โอเค เราไปดู แอปหน้าตาของแอป iMovie กันเลยนะปึ๊บ นี่แอปหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ไอ้นี่ไม่มี 2 อันนี้ไม่มี อันนี้ผมสร้างมาเองนะฮะ แล้วก็ลบไปก่อน ลบสิ โอเค นั่นแหละนะฮะท่านผู้ชม โอเค มันก็จะมี 3 เมนูนะฮะท่านผู้ชม ก็คือบวกจุด3จุด แล้วก็เครื่องหมาย question mark บวกคืออะไร จุด3จุดคืออะไร question mark คืออะไร มาดูกันเลย แสงสะท้อนเยอะไปหน่อย โอเค บวกก็คือการสร้างงานใหม่นะฮะ ก็มีภาพยนตร์กับตัวอย่าง เดี๋ยวค่อยเจาะลึกนะ เรามาดูจุด3จุดก่อน จุด3จุดก็คือการนำเข้าโปรเจกต์ก็คือ สมมติไฟล์โปรเจกต์ที่ทำใน iPad iPhone หรือว่า iPod หรือว่า Mac เครื่องอื่นนะฮะท่านผู้ชมก็สามารถ Import เข้ามาในเครื่องของเราได้โดยการใช้ iCloud หรือว่าการแชร์แบบยังไงแชร์อะไรก็ได้นะมันมีหลายวิธีในการแชร์เข้ามาส่วนเครื่องหมาย question mark ก็ ใช้ควบคู่กับกันไปได้นะฮะสมมุติดูคลิปผมอยู่ใช้กดเครื่องหมาย question mark ควบคู่ไปได้มันจะบอกหมดเลยว่าเมนูไหนคืออะไรไว้ทำอะไรนะฮะโอเคสุดท้ายครับตัวพระเอกของเราคือตัวบวกตัวบวกก็คือเป็นการเพิ่มโปรเจกต์นะฮะการสร้างโปรเจกต์ใหม่มี2แบบ2แบบก็คือภาพยนตร์กับตัวอย่างตัวอย่างก็คือเหมือนตัวอย่างหนังอ่ะเหมือนตัวอย่างหนังเลยมีเสียงมีอะไรครบครันแค่เปลี่ยนคำแค่นั้นแหละนะฮะเอาง่าย template มาเลยส่วนภาพยนตร์ก็ advance นิดหน่อยนิดหน่อยจริงๆท่านผู้ชมก็คือการสร้างคลิปอะไรต่างๆนะครับภาพยนตร์นี่ฮะแล้วก็จะมีหลายคลิปให้เราเลือกนะฮะท่านผู้ชม จะมีหลายคลิปให้เราเลือกเราจะเลือกได้นะฮะผมจะเลือกภาพพวกนี้นะฮะท่านผู้ชมแล้วก็สามารถเลือกได้นะฮะโอเคพอเลือกเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมให้กดคำว่าสร้างภาพยนตร์นะฮะไม่ต้องไปกดยกเลิกไม่ต้องกดสื่อนะไม่ต้องกดเลือกอะไรทั้งหมดอะไรก็กดสร้างภาพยนตร์ไปเลยนะฮะแล้วก็จะบอกว่ากำลังสร้างภาพยนตร์นะฮะไอ X ไอปุ่มออกไปนี้ก็คือยกเลิกนะฮะ ก็จะมี ลายจะมีไอ้นี่ให้นะฮะมันจะมีแบบ ไงอ่ะ อันนี้ส่วนนี้เขาเรียกว่าแบบส่วนตัดต่อเอาไว้แบบ ย้ายนู่นย้ายนี่นะฮะใส่เอฟเฟกต์นู่นเอฟเฟกต์นี้ต่างๆอันนี้ส่วน main เลยนะส่วนสำคัญที่สุดเลยส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนภาพครับส่วนภาพเอาไว้ preview นะฮะท่านผู้ชมนะฮะส่วนนี้ก็เครื่องหมาย question mark ใช้ควบคู่ไปได้นะฮะเสร็จสิ้นก็คือทำโปรเจกต์เสร็จแล้วนะฮะท่านผู้ชมโปรเจกต์เสร็จแล้ว import พร้อมนู่นนี่นั่นนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็พร้อมนู่นพร้อมนี่เลยตั้งชื่อได้ตามปกตินะฮะโอเคกดแก้ไขก่อนนะเราเข้าเรื่องของเรา อันนี้ก็คือ สมมุติเราไปไกลใช่ไหมก็กลับมาก็ได้นะฮะไอ้ปุ่มเนี้ยนะฮะส่วนปุ่ม play ก็คือ preview นะฮะpreview ภาพของเราเลยว่าดูเป็นยังไงบ้างนะฮะ ประมาณนี้ ปิดไปแล้วก็มีปุ่มฟันเฟืองข้างล่างฟันเฟืองข้างล่างคือเป็นชุดรูปแบบครับหรือว่าเป็นแบบ template ต่างๆเป็นฟิลเตอร์นะมี filter project ด้วย filter project ก็ขาวดำขาวดำก็แบบโบราณโบราณหน่อยนะฮะแล้วก็ตะวันตกน้ำเงินในฝันแบบโบราณภาพยนตร์นิ่งภาพยนตร์ดัง ระเบิดออกลายพรางสองโทนอะไรนะฮะแล้วแต่เลยแต่ว่าแนะนำให้เป็นไม่มีดีกว่าถ้าจะเอา realistic หรือว่าไม่ต้องการฟิลเตอร์เพิ่มเติมนะธรรมดาต่อไปชุดรูปแบบครับธรรมดาคืออะไรธรรมดาก็คือไม่มีอะไรเลยนะฮะเป็นคำโง่ๆขึ้นมาเลย ข่าวก็คือเป็น template ของข่าวนะครับเดินทางก็เป็นแบบ adventure เป็น มันจะมาเลือกให้เหมาะสมกันนะท่านผู้ชมเดินทางก็คือแบบเหมาะกับกลุ่ม Travel นะฮะตัดต่อใน iMovie ได้ธรรมดาก็ basic ทั่วๆไปข่าวก็ใครทำข่าวก็เลือกอันนี้ได้ ไฟนีออนก็คือแบบไปท่องเที่ยวนะฮะไม่ใช่เดินทางนี่ก็จะเป็นแบบ ไปถ่ายวิวใช่ไหมอันนี้เป็นแบบคล้ายๆชายหาดขี้เล่นก็คือแบบ สวนหลังบ้านอะไรประมาณนี้นะฮะสดใสก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ มีหลายแบบนะครับผมเลือกนำสมัย เสียง เสียงประกอบชุดรูปแบบก็คือ สมมุติเลือกรูปแบบให้ถูกต้องการนะครับ อย่างเช่นเลือกเดินทางหรือว่า travel เนี่ยเราเลือกอันเนี้ยแล้วเราก็ไปติ๊กออกติ๊กถูกเสียงประกอบชุดรูปแบบมันก็จะเลือกเพลงนะเป็นเพลงแบบ เพลงเหมาะสำหรับการเดินทางเลยเราไม่ต้องไปค้นขวายเพลงมาเองเลย แต่ผมจะเลือกนำสมัยฉากเข้าจากฉากมืดอันนี้ไม่แน่ใจน่าจะดำแล้วก็มาฉากออกเป็นฉากมืดนี้ก็จะมาแล้วก็ดำอะไรประมาณนั้นนะฮะความเร็วเปลี่ยนระดับเสียงอันนี้ไม่แนะนำให้ปิดนะฮะโอเคเสร็จสิ้นไป นะฮะโอเคแล้วเราก็เปิดเสียงเราเปิดไม่ใช่เปิดเสียงเราก็เล่นคลิปดูว่ามันจะมีเพลงด้วยเห็นไหมไอ้เขียวๆเนี่ยคือเส้นเพลงครับหรือว่าเส้นเสียงต่างๆนะครับท่านผู้ชม เอาเฮ้ยเสียงมาสิ อ๋อมันก็จะมีเสียงนะท่านผู้ชมแต่ทำไมรอบนี้ไม่มีวะ นะที่เปิดเสียงแล้วนะเนี่ย ช่างมัน แสดงว่า record คลิปอยู่นะมันจะมีเสียงเพลงอ่ะถ้ามันมีเส้นสีเขียวอย่างเงี้ยมันจะมีเสียงเพลงท่านผู้ชมนะฮะ ต่อไปเราไปดูปุ่มบวกกันบ้าง ปุ่มบวกคืออะไร ปุ่มบวกก็คือเป็นปุ่มเอาไว้เพิ่มภาพนะครับ อย่างเช่น เลือกภาพแล้วที่เราต้องการช่วงเวลาคือภาพทั้งหมด วิดีโอก็เลือกเฉพาะวิดีโอ รูปภาพก็เลือกภาพ อัลบั้มของเราก็เป็นอัลบั้มของเรา เสียงก็เป็น มันจะมีให้ 3 อันก็คือเสียงประกอบเพลงของฉันกับเอฟเฟกต์เสียงเพลงของฉันก็นำเข้ามาจาก Apple Music นะฮะ แต่ว่าผมไม่มี ผมจะใช้เป็นเสียงประกอบที่มันจัดให้ โอ้เพียบเลยเห็นไหมท่านผู้ชม ไม่ติดลิขสิทธิ์ไม่มี no copyright นะครับ ไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้น โหลดใช้มาได้หมดเลย นะฮะ no ลิขสิทธิ์เลยท่านผู้ชม แล้วก็เพลงของฉันก็จาก Apple Music แล้วก็เอฟเฟกต์เสียงเอฟเฟกต์เสียงก็จะเป็นกบนะฮะ มีหลายเอฟเฟกต์ เสียงมาละเสียงมาละเสียงมาละ ก็จะประมาณนี้เสียงก็เยอะพอสมควรนะ แต่ว่าน้อยกว่า Final Cut Pro Final Cut Pro มีเป็น100เสียงนะฮะท่านผู้ชมสามารถโหลดจากภายนอกได้ด้วยนะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะโหลดจากภายนอกได้ไหม อันนี้กล้องกล้องก็คืออะไร กล้องก็คือการถ่ายแบบสดๆร้อนๆเลยนะฮะ สุดท้ายครับก็จะเป็นเสียงพากย์ทับครับ เสียงพากย์ทับคืออะไรก็คือแบบยังไงอะ เสียงภาพพากย์ตัวละครพากย์ตามภาพที่มันอย่างเช่นแบบ10อันดับอะไรพวกนี้ก็อัดพูด ตามบรรยายตามภาพอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ บรรยายตามภาพ นะฮะประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชม โอเค แล้วก็ เราก็จะไปดูนะฮะแล้วก็มีไฟล์นะครับ เราก็สามารถ import ไฟล์ออกมาได้เข้ามาได้หรือออกไปได้แล้วแต่เลยนะฮะท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้สำหรับเครื่องมือเล็กๆน้อยๆนะฮะท่านผู้ชมนะฮะ แล้วก็จะมีย้อนกลับอย่างเช่น undo ที่เราทำผิดพลาดไปอย่างเงี้ย undo กลับได้ undo กลับได้ undo กลับได้ประมาณนี้นะฮะ ท่านผู้ชมปึ๊บ undo อะไรวะเนี่ยอ๋อนะฮะประมาณนี้สำหรับเจ้าตัวเครื่องมือต่างๆ เสร็จสิ้นไป ปุ๊บเราไปแชร์ก็ได้ แชร์ก็จะเป็นแชร์ให้คนอื่น แชร์ให้ AirDrop ผ่าน AirDrop อะไรประมาณนี้ได้ แล้วก็ preview แบบจอเต็มๆก็กด นะฮะนี่นะฮะประมาณนี้เลย กดไอ้รูป เดี๋ยวเอา Assistive Touch ชี้ให้นะเอากดตรงนี้เลยนะท่านผู้ชมกดตรงนี้เลย นะฮะ อันแรกส่วนที่2ก็คือแชร์อันที่3ก็คือลบทิ้งนะฮะส่วนแก้ไขก็เข้าไปที่หน้าจอเดิมนะฮะก็คือหน้าจอการตัดต่อกดเสร็จสิ้นไปถ้าจะ import ก็export ก็คือกดรูปที่2นะฮะกดรูปที่2แล้วก็ส่งออกโปรเจกต์นะฮะ นี่แล้วก็แชร์คนอื่นก็ได้หรือว่าบันทึกเป็นวิดีโอนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็เลือกเล็ก 306p ปานกลาง 540p HD 720 แล้วก็ HD เข้มมาหน่อยก็ 1080p แล้วก็ 4K ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม export ไฟล์ได้สูงสุด 4K เลยก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเมนูต่างๆ basic basic นิดๆหน่อยๆโอเคก็สำหรับคลิปนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดทุกอย่างหน้าจอดีได้ที่คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปตอนนี้ 500 Subscriber แล้วขอบคุณกันมากกดติดตามสู่ 1,000 Subscriber กันไปเดินเลยโอเคก็วันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนสอบถามอะไรไม่ได้ครับถ้างงไม่เข้าใจอะไรก็สอบถามใต้คอมเมนต์มาได้นะครับท่านผู้ชมโอเคสำหรับคลิปนี้ครับขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้สวัสดีครับ